ด่วนสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยล่าสุดแต่งตั้งเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนเป็นโฆษกสมาคมคอยตอบคำถามกับสื่อมวลชนควบตำแหน่งฝ่ายเทคนิคร่วมกับอาจารย์หลังชาญวิทย์ผลชีวินงานนี้จะเป็นแบบไหนต้องคอยดูส่วนมาดามแป้งยืนยัน 100% ไม่มีปัญหากับ Big Boss BG ขอบคุณช่วยวางแนวทางบอลไทยพร้อมค่าลิขสิทธิ์จัดหนักจัดเต็มให้แน่นอน 10 ล้านบาทสำหรับไทยลีกขณะที่ท่านประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคุณเนวิน ชิดชอบเจอนักข่าวถามแต่ท่านยังไม่ตอบงานนี้โดนแซวอีกแล้วทั้งหมดนี้ติดตามไม่ไหนแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวความเคลื่อนไหวนะครับสำหรับฟุตบอลไทยสำหรับวันนี้เนี่ยมีประเด็นร้อนประเด็นแรงนะครับเพราะว่าการประชุมเนี่ยนะครับมีการจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยเป็น meeting พิเศษเลยก็ว่าได้นะครับในครั้งนี้เนี่ยนะฮะแล้วก็มีการพูดคุยต่างๆนานานะครับรวมไปถึงนะครับ สภากรรมการนี่ก็ไปกันครบนะครับพ่อตุ๊กนะครับเป็นทางด้านของสภากรรมการหรือว่าท่านประธานสโมสรคุณเนวิน ชิดชอบมาดามแป้งเนี่ยนะครับก็เดินทางไปพูดคุยกันครั้งนี้นะครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่าเกี่ยวเรื่องกับการจัดการบอลไทยนะครับจะไปทิศทางไหนดีวันแข่งขันตำแหน่งต่างๆนะครับเดี๋ยววันนี้มาไล่เรียงกันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับเรื่องแรกเลยครับพ่อตุ๊กครับตอนนี้ครับควบเลยนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับจากที่มีการแต่งตั้งไปเนี่ยนะครับก็คือเป็นฝ่ายเทคนิคนะ ทางด้านของประธานเทคนิคก็น่าจะเป็นอาจารย์หลังชันวิทย์ผลชีวินนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ไปดูU17 ปีนะครับแล้วก็พ่อตุ๊กของเราเนี่ยอยู่ทางฝ่ายเทคนิคอยู่แล้วเหมือนเดิมนะครับก็เดินหน้าทำงานต่อไปนะครับในขณะเดียวกันครับหลังจากฝ่ายเทคนิคเนี่ยมีการพูดคุยกันนะครับก็มาดามแป้งได้แต่งตั้งให้พ่อตุ๊กเนี่ยเป็นโฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยคอยตอบคำถามกับสื่อมวลชนเกี่ยวกับประเด็นต่างๆจะคอยประสานนะครับให้กับสื่อมวลชนเนี่ยเข้าใจตรงกันสาเหตุก็เพราะว่ามาดามเนี่ยต้องการคนที่จะมีความรู้หรือว่าคนที่มาจากฟุตบอลจริงๆเนี่ยสื่อสารในแนวทางที่อยากจะให้มันตรงจริงๆนะครับบางทีเนี่ยคนที่ไม่เข้าใจเรื่องฟุตบอลมาพูดตรงนี้ก็อาจจะพูดแล้วเนี่ยทำให้ข้อมูลหรือการสื่อสารต่างๆเนี่ยมันคลาดเคลื่อนได้ก็เลยมาเป็นพ่อตุ๊กเนี่ยแหละครับที่จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างผู้สื่อข่าวแล้วก็ทางสมาคมด้วยนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าต้องยอมรับกันตรงๆว่าตรงนี้เนี่ยมาเป็นกันชนให้กับสมาคมด้วยในตำแหน่งนี้ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับพ่อตุ๊กก็ต้องรับไปตามนั้นนะครับเดี๋ยวเราต้องมาคอยติดตามกันดูว่าสุดท้ายแล้วมันจะออกมาเป็นแบบไหนแต่ที่สำคัญเลยก็คือยังควบในหลายๆตำแหน่งนั่นก็คือทางด้านของฝ่ายเทคนิคคอยช่วยอาจารย์หลังชันวิทย์ผลชีวินและก็มาเป็นโฆษกนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆเดี๋ยวคงจะมีเพิ่มเติมในรายละเอียดมาต่อไปนั่นเองนะครับ การประชุมเพิ่มเติมอื่นๆเนี่ยยังมีมาต่อเนื่องเลยนะครับนั่นคือเรื่องของมาดามแป้งครับคุณนวลพันธ์ล่ำซำเนี่ยก็มีการนะครับถึงประเด็นนะครับลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดไทยลีกจะได้ข้อสรุปภายใน 10-12 วันนี้หวังว่านะครับจะมีการสรุปแบบนั้นเข้ามาโดยเร็วที่สุดเดี๋ยวบอลมันจะเริ่มแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับซึ่งยังการันตีนะครับทีมละ10ล้านบาทเหมือนเดิมยืนยันตอนนี้ได้เงินแน่นอนนะครับณที่ประชุมวันนี้นะ10ล้านบาทได้เหมือนเดิมขณะที่คุณพาทิตย์สุภพงศ์หรือบิ๊กโจยังคงเป็นเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะแต่ว่าจะทำอะไรได้มากน้อยขนาดไหนอันนี้ไม่รู้นะครับเพราะว่าก็อาจจะมีผู้ช่วยเลขาเลขาเลขาของเลขาอีกหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะฮะแต่คุณพาทิตย์ยังอยู่นะครับถัดไปครับประธานจัดการแข่งขันไทยลีก1ให้คุณธนวัฒน์นิติกาญจนาเป็นประธานซึ่งต้องขอขอบคุณคุณประวินพิรมภักดีที่ได้ให้แนวทางสมัยเป็นประธานด้วยนะครับและก็แต่งตั้งพันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดีนะครับประวิตรนะครับรักษาการอุปนายก คนที่1นะครับแทนคุณประวินพิรมภักดีที่ลาออกและก็คุณเอมี่พิชายานะครับสะสมทรัพย์ผู้จัดการทีมนครปฐมยูไนเต็ดเป็นกรรมการกลางแทนคุณกุดันกุมานนท์ที่ลาออกไปนั่นเองนะครับแล้วก็ไทยลีก2สภากรรมการมีมติให้ยึดตามระเบียบการแข่งขันกรณีที่เชียงใหม่ FC ไม่ผ่าน club licensing จะให้สิทธิ์อันดับ 16 เกษตรศาสตร์ได้เล่นแทนนะครับทว่าเกษตรเนี่ยต้องชำระเงินให้กับนักเตะที่เคยติดค้างก่อนวันที่ 30 มิถุนายนเพื่อให้ไทยลีก 2 มีครบ 18 ทีมนั่นเองแต่ทั้งหมดทั้งมวลรอประชุมแบบ confirm อีกครั้งหนึ่งแบบครบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดวันที่ 1 กรกฎาคมนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะมีประชุมกันต่อนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่าก็มีพี่ๆนักข่าวเนี่ยไปรอสัมภาษณ์นะครับแต่พี่ๆนักข่าวก็แกล้งแหย่คุณเนวินนะครับบอกว่าคุณเนวินครับท่านประธานอยากสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเมื่อสื่อมวลชนเจอนะครับซึ่งคุณเนวินก็ตอบมานะฮะประมาณว่าอาจจะไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรประมาณนี้นะครับเมื่อสื่ออยากรู้จึงถามมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกว่าพอคุณเนวินไม่ให้สัมภาษณ์ก็โดนแซวยับเหมือนกันนะครับว่าอยากรู้ให้ไปถามแต่พอถามแล้วเนี่ยอันก็ไม่ได้ให้คำตอบที่นักข่าวต้องการหรือไม่ได้ให้สัมภาษณ์นั่นเองนะครับก็เป็นการกระเซ้าเย้าแหย่แล้วกันผมเรียกอย่างนี้นะฮะเพราะว่าท่านเนวินเนี่ยก็เดินเข้าไปในที่ประชุมทันทีอาจจะรีบนะครับในการเข้าประชุมนั่นเองนะครับ ส่วนประเด็นที่หลายๆคนเนี่ยอยากรู้นะครับนั่นคือเรื่องของการลาออกของคุณประวินพิรมภักดีเนี่ยนักข่าวนะฮะก็ถามนะครับมาดามแป้งหลังจากการประชุมนะครับว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพราะอะไร นะครับมันมีการบาดหมางกันหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งมาดามแป้งก็ยืนยันนะครับว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรแต่ว่าภาพที่ออกมาในตอนนั้นเนี่ยที่ได้ไปเจอเนี่ยนะครับก็ตามนั้นเลยนะครับแต่ส่วนตัวแล้วไม่ได้มีอะไรก็ยังเป็นน้องรักเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไม่ได้พูดเติมนะครับว่าเหตุผลมันมาจากไหนแบบไหนเพราะมาดามแป้งก็ไม่ได้อธิบายนั่นเองนะครับแต่เอาเป็นว่าก็ตอบมาแล้วนะครับว่าไม่ได้มีอะไรยืนยันมาแบบนั้นแล้วกันนะครับจากปากมาดามแป้งเองนะครับ
คุณแป้งครับไหนๆได้ไงขออภัยไว้ก่อนเลยพอจะบอกได้ไหมครับกับคุณ
คุณน้องคำถามแรงนะขออภัยไว้ก่อนได้ไหมคะว่าไงคะ
ปวินนะครับ <laughs> ก็เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีการลาออกเกิดขึ้น
ไม่ทราบ
ก็หลังจากวันนั้นที่นัดชิงนะครับได้มีโอกาสได้พูดคุยหรือเจอกันไหมครับ
ก็จริงๆแป้งก็ยังไม่มีอะไรกับคุณปวินเหมือนเดิมนะคะก็เจอคุณปวินครั้งสุดท้ายก็อย่างที่เห็นกันที่เป็นข่าวคืนนั้นนะคะ
แล้วหลังจากนี้จะมีการติดต่อพูดคุยหรืออะไรยังไงครับ
แป้งไม่มีอะไรคุณปวินเลยนะคะคุณปวินก็คือน้องแป้งเหมือนเดิมนะคะอันนี้พูดจากใจเลยค่ะไม่ได้มีอะไรแล้วก็ไม่เคยมีคำพูดที่ไม่ดีไปตอบคุณปวิน ภิรมย์ภักดีเลยนะคะวาระแรกก็คือมีการ ตัดสินใจสภากรรมการตัดสินใจว่าในการแข่งขันของไทยลีก 2ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีว่า ทีมเชียงใหม่ FC ไม่ผ่านคลับไลเซนซิ่งนะคะดังนั้นจึงทำให้เหลือ 17 ทีมซึ่งด้วยตามกฎแล้วกฎและระเบียบของไทยลีก 2 ที่วางไว้เนี่ยจะต้องมี 18 จะต้องเอาทีมที่อยู่ข้างล่างเนี่ยดันขึ้นมาดังนั้นเนี่ยสิทธิ์เนี่ยก็จะถูกตกไปอยู่ที่ทีมเกษตรศาสตร์ FC แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ทีมเกษตรศาสตร์ FC ก็จะต้อง เรียกว่าผ่านอย่างที่ทราบกันว่าเคยมีข่าวว่าเรื่องติดเงิน นักเล่นหรือโค้ชเนี่ยนะคะก็จะต้องชำระเงินให้ครบภายในวันที่ 30 มิถุนายนนะคะเพื่อที่ว่าจะได้ มาเล่นทดแทนทีมเชียงใหม่ FC ก็ซึ่งก็จะทำให้ไทยลีก 2 จะมีการแข่งขันครบ 18 ทีม
เอาละครับแล้ววันนี้ก็คืออัปเดตทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบยังไงอย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปความเคลื่อนไหวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ